อ่านะครับ สวัสดี เอฟ ซี สแต็กแดก นะครับ <coughs> อ่าครับวันนี้ผมมา อยู่กับองค์ปู่พญานาคนะครับ นะครับ อยู่ที่ครับวัดสายปลาไหล เมืองหนองลาดอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับ เป็นงานปั้น นะครับ มารับชม อย่าลืม subscribe นะครับ ขอทุกท่าน มีแต่ความสุขนะครับที่ได้เจอกับองค์ปู่นะครับผม ดูรายละเอียดนะครับ ต้นช่วงต้นหางนะครับเนี่ยต้นหางนะครับไป ยาวไปนะครับ ยาวยาวไป ครับจนถึง นะครับ เป็นงานปั้นสดนะครับผม เข้ามาแล้วก็กดติดตาม เราด้วยนะฮะ ให้ทีม คนนะ ได้เข้ามารับชม พญานาคราชนะครับ ผม ก็พระใหญ่นะ นะครับ องค์ข้างล่างก็สององค์ไปแล้วนะครับ เหลือองค์อีกนะครับหนึ่งนะครับ องค์นี้กำลังนะครับพันโดย อาจารย์เทพและอาจารย์เจมส์นะฮะ นะครับ ที่เป็นกำลังใจนะครับ สนับสนุนนะครับ เข้ามารับนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตาม subscribe ให้ด้วยนะครับ อย่ากดข้ามเก็บไปเสียมาดนะครับ ผมเนี่ยครับ นะครับมัดมาดเลย ผมเพิ่ง เอาเลื่อยไปนู่นนะฮะ นี่องค์ใหญ่ องค์ใหญ่สุดเลยนะฮะ ป้าครับ อ่ะ ท่าน นะครับ บางคนก็อยากเห็นหน้า งานที่สกลนคร นคร ก็ ทั้งหมดนะครับแต่เสร็จนะครับ ไม่รู้ผมมาได้ประมาณสามเดือนสามเดือนแล้ว ก็ซีทุกท่านนะครับกำลังใจให้สู้ๆต่อไปครับโควิดนะครับ คนช่วยเหลือนะครับ เราเราต้องช่วยเหลือคนด้วยนะครับทำงานเกี่ยวกับต้อง ทำงาน ช่วยเหลือคนช่วยเหลืออะไรด้วยนะครับ ถึงบุญกุศลเข้าตัวเราเองนะฮะ ขอให้ทุกท่านเจอความสุขสุขใจนะครับอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยตลอดไปทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมคลิปของผมนะครับ สแต็กแดก Channel นะครับ วันนี้ก็เหนื่อยครับ ปั้นงานทั้งวันอยู่ข้างบนด้วยนะครับ นั่นข้างล่างนะครับ สูงสูงพอสมควรครับ พระองค์ปู่พญานาค ช่องทางเรานะครับ วันนี้ สแต็กแดก Channel นะครับช่างเจมส์นะครับ ขอขอลา เอฟ ซี ท่านไปก่อนสวัสดีครับ